นี่คือเจ้านิวบี้ผู้ที่ไม่มีผลปีศาจอะไรใด ๆ เลย และในคลิปวิดีโอนี้เรามีเวลาถึง 24 ชั่วโมงในการตามล่าผลปีศาจต่างๆให้เจ้านิวบี้ตัวนี้วิธีการที่ผมจะใช้ในการหาผลในคลิปนี้
ซึ่ง
ผมจะใช้วิธีการในการ Pls Fruits นั่นเอง หรือว่าวัยรุ่น Pls Fruits ใน Blox Fruits นั่นแหละ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคย Pls Fruits ใน Blox Fruits อย่างแน่นอน และอาจจะไม่ได้ผลหรือได้ผลที่มันกากๆงั้นเอาเป็นว่า 24 ชั่วโมงในวันนี้เราไปติดตามกันว่าเจ้านิวบี้เนี่ยจะได้ผลดีๆโหดๆแรงๆไหมถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม แล้วเราไปดูคลิปกันเลย มาโอเคครับ ตอนนี้แล้วก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ ซึ่งผมว่าน่าจะขอได้นะเอ้ยแต่ผมแต่งตัวอย่างนี้คือน่าจะไม่มีใครอยากให้ผมนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเราจะลองขอกันก่อนเลยดูซิมีคนไหมไม่มีฮะผมจะหานี่ผมจะพิมพ์ว่า Fruit Peace นะฮะจะมีใครส่งให้เราไหมเราจะลองพุท Fruit Peace ดูนะฮะว่ามีใครจะสามารถไปสุ่มผลให้ผมไหมนะฮะใน24 ชั่วโมงนะตอนนี้ผมเริ่มภารกิจที่ 10 โมงนะครับทุกคน 10 โมงเช้าเฮ้ยคนนี้จะมาสุ่มให้เราเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยเขาจะให้ผลฟินิกซ์เราเหรอขอได้ไหมโอ้โหโดนหลอกเราให้เขาตีเลยครับเอาเลยครับ เขาจะให้เราไหมเอาพี่ใหม่ดูสิ
User disconnected from your channel.
โดนบีดเราขอคนนี้ดู Fruit Peach นึกว่าจะง่ายนะฮะตอนแรกเฮ้ยเอามามาเราลองขอ Fruit Peach กับเขาดูสิขอร้องแหละได้โปรดนะเพื่อน my friend เนี่ย no money โอ้โห
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
เฮ้ยคนนี้โอ้700ไม่เป็นไร Fruit Peach โอ้ my god ไม่มีใครสนใจเลยเหรอย้ายเซิร์ฟกันนะครับทุกคน
1 hour later.
โอเคนี่คนอยู่เยอะเลยผมลองขอ Fruit Peach ลองขอเลยซิว่าจะมีใครใจดีไหมคนอยู่เยอะจัดอะทุกคนแบบว่าน่าจะมีนะคนใจดีอะ เฮ้ยผลเกิดเฉยไหนๆก็ไหนๆละไม่มีใคร Fruit Peach กูไปหาผลเกิดก็ได้วะเอ้าไม่มีคนเก็บไปละหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการ Fruit Peach ไปหลายคนมากเลยนะไม่ว่าจะ Pls Fruit หรือ Fruit Peach มันก็ไม่มีใครช่วยผมหาผลปีศาจเลยนะทุกคนมันจะทำให้ผมคิดได้ว่าเราจะลองกลับไปที่โลกหนึ่งดูนะครับว่าจะมีคนใจดีมากกว่านี้ไหมอุ้ยตรงนู้นคนเยอะเลยทุกคนผมว่าผมน่าจะลองถอดผ้าคลุมก่อนฮะคือจริงๆผมจะเป็นจะต้องเอาแบบอีก ID หนึ่งมานะแล้วก็แต่งตัวเป็น newbie นะฮะทุกคนดูว่าจะได้ไหมโอ้ my god โอ้เปิดมากูโดนเปิดเลยเนี่ยไม่เป็นไรเอ้าโอ้ เย็นพวก เย็นโอ้เราอยากมาอย่างสันติว่ะมันมาเปิดผมเลยอะทุกคนเชี่ยแล้วคนหายหมดเลยไอ้เชี่ยเอ้ยแล้วกูจะฟุตฟรียังไงมึงใช่ไหมตรงนี้ผมขอรับหน้าที่พากย์เองนะครับพอดีว่าตอนนั้นอารมณ์ร้อนไปนิดนึงคำหยาบคายมันจะเยอะเกินไปนะเพราะว่าดีคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนบอกว่าให้ลดคำหยาบลงโอเคผมจะพยายามนะครับเอาละครับจังหวะนี้เปิดมาก็โอ้โหผมกด skill C ไปก่อนเลยแล้วกลับมาที่ผลจิ้งจอกจังหวะนี้ไงมันหมุนอะไรก็ไม่รู้ครับผมจะทำการกด skill X ลงมาหนึ่งทีพร้อมกับฟาดฟันอะไรก็ไม่รู้เอาแล้วมันก็เปิดเผ่าไซบอกมาทิ่มแทงหัวใจผมเหลือเกินหลังจากนั้นผมก็ใช้หมัดอะไรไม่โดนสักอย่างเลยตบไปก็โดนฮาคิมันบังไว้มันได้แปลงร่างกลายเป็นผลเยติสุดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างหลังจากนั้นเราก็รอ cooldown หลังจากนั้นมันได้ลอยขึ้นฟ้าไปผมทำการส่งมันกลับดาวเลยบอกเลยว่าผลคิสเนะโคตรโกง ตายโอเคเฮ้ยมันจะเอาอีกนะดูทรงคือถ้าเราเป็นผู้เล่นแบบว่าเลเวลตันมันจะไม่ค่อยให้กันนะส่วนใหญ่โอ้ easy noob นี่นะ คนว่ามันจะให้เราไหม เฮ้ยมันให้ว่ะอุ้ยเฮียและคนนี้ก็คือคนแรกนะครับที่ให้เราครับถึงแม้ว่าเราจะฆ่าเขาก็ตามโอเคเราได้เป็นผลไฟมานะฮะแสดงว่าผู้เล่นโลกหนึ่งเนี่ยใจดีกันนะฮะทุกคนผลแรกของเรานะฮะได้ประมาณ 10-20 นาทีก็โอเคจบแล้วครับภารกิจเอาไม่ใช่ทิ้งหมดไปเลยครับ แล้วเราย้ายเซิร์ฟไปต่อนะครับแล้วนะครับก็มีคนสุ่มได้ผลระเบิดนะครับซึ่งเขาก็จะโยนให้ผมนะก็พิมพ์ว่า give me เลยสุดท้ายแล้วก็ให้ผมมานะครับและผลที่เราได้ต่อมาก็คือผลระเบิดนั่นเองนะทุกคนซึ่งราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้เอานะทุกคนผมก็จำไม่ได้ละผลที่2ได้ผลระเบิดนะฮะโอเคไปกันต่อทุกคนผมเจอคุณลุงใจดีเนี่ยผมจะบอกเขานะว่าพีทฟุต เฮ้ยเขาให้ผลผมมาเลยครับทุกคนโอ้โห ผลนี้นับนะครับว่าเป็นผลที่เท่าไหร่นะที่3แล้วแบบเป็นผล rocket นะครับ เกลือลงเกลือลงทุกวันเลยวะ ฟุตพีทดูซิว่าจะทำไงไอ้หนุ่มนี่ได้เยอะอยู่นะ โอ้ หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยน ID มาเป็น ID เจ้า Noob Newbie แล้วนะฮะแล้วก็ทำการมาฟุตพีทได้โปรดพีทอยู่นี่นะครับซึ่งสรุปก็ไม่ได้ผลเลยสักคนเดียวผมก็ทำงี้ไปนานมากเลยนะครับทุกคนวนไปวนมาจนถึงตอนนี้นะครับมีคนดูเหมือนว่าจะให้ผลปีศาจกับเราแล้วนะครับจากการที่เราขอฟุตพีทของเขามาเฮ้ยคนนี้ได้ยังเฮ้ย ขอ rocket ก็เอาหมดอะจังหวะนี้ give me เย่มาแล้วครับผลนี้ผล rocket ครับทุกคนผลที่4ของเราโห เดี๋ยวนะผลก่อนหน้าถ้าผมจะไม่ผิดก็ rocket เหมือนกันใช่ไหมอันนี้ไป เราได้เป็นผล rocket แล้วฮะเดี๋ยวจะให้คนนี้เฮ้ยโอเคเราได้เป็นผลระเบิดนะฮะผลที่เท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้ใครให้ไม่รู้อะเด้งเข้าตัวเฉยเลยโอเคนะเป็นผลระเบิดโคตรเกลือเลยดูดิเฮ้ยมีคนสุ่มและตรงนี้นะครับก็เหมือนว่ามีคนสุ่มผลได้นะผมก็ทำการขอพีทฟุตไปนะฮะแต่ดูเหมือนว่าผมจะพลาดไปอย่างหนึ่งครับผมเผลอไปกดถือผลแสงมานะฮะทุกคนเลยทำให้เขาเนี่ยบอกผมว่าผมมีแสงอยู่แล้วนะครับเขาเลยไม่ให้ผมโคตรเซ็งเลยนะคนดูบอกเลยนะคลิปนี้มันเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นขอคนละ1ไลค์ทีนะครับทุกคนแต่ถ้าใครไม่อยากมาเหนื่อยแบบผมเนี่ยนะครับอย่าลืมไปใช้บริการร้าน Red Shop นะครับร้านนี้นี่มีบริการกดผลปีศาจถาวรต่างๆและมี ID ไก่ตันต่างๆมากมายเลยนะครับใครสนใจเนี่ยสามารถไปกดไปช็อปไปซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ Red Shop และถ้าคุณนะครับสนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของเว็บไซต์นะครับร้านขายของอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ Lexi Store ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
โหลโหลพี่ปกติพี่เติม Robux ร้านไหนอะครับพี่
ก็เติมร้านทั่วไปนี่แหละ
ทำไมไม่เติมร้าน Foxy Shop ล่ะ มีทั้งบริการเติม Robux แบบกลุ่มและ ID Pass เริ่มต้นเพียง 5 บาท และมีบริการเติมเพชรกล่องสุ่มเพชรการันตีได้แน่นอน 100%ของ map Anime Defender อีกด้วย และมีสินค้า map Blox Fruits Toilet Tower Defense หรือเป็นเกมอื่นๆ เช่น Free Fire หรือวงล้อสุ่ม Robux ที่ลุ้นรับมากกว่า 20,000 โลเลยทีเดียว และมีสินค้าอีกมากมายก่ายกอง และที่สำคัญอย่าลืมใส่โค้ดที่อยู่ใต้คลิปนี้รับเงินในเว็บฟรีไปเลย ถ้าสนใจลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
แล้วถ้าผมอยากเปิดร้านขายไก่ตันหรือร้านเติมเกมล่ะ มีค่ายเว็บไซต์แนะนำไหมอ่ะ
งานแนะนำที่ REXZY Studio เลย เริ่มต้น 99 ระบบครบฟังก์ชันแน่นหน้าเว็บสวย คนที่เช่าไปนี่ยอดขายเป็นล้าน แถมคนดังๆยังเช่าอีกเพียบ ระบบก็อัปเดตตลอด แอดมินก็ตอบโคตรไว ดูแลแทบทั้งวัน ถ้าสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยฮาฟู
โอเคครับในเมื่อดูคลิปจบแล้วเราก็มาต่อกันเลยครับผมก็ได้ทำการมาฟุตพีดเหมือนเดิมนะครับแต่ดูเหมือนว่ารอบนี้จะเจอชายใจดีคนหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเขาได้ให้ผลปีศาจของเรามาแล้วและผลที่ได้รอบนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะนี่คือผลไอซ์นะครับทุกคนซึ่งราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยนะครับทุกคนไหนๆเราก็เก็บไม่ได้แล้วก็เอาไปทิ้งกันเลยดีกว่าได้ฉายาใหม่นะครับเดอะคาเคน แล้วต่อมาครับตอนนี้มีคนสุ่มผลได้ผล smoke นะครับแล้วผมก็ทำการ Pls Fruits กับเขามานะซึ่งเขาก็ได้ให้ผล smoke เรามา2ผลนะชายคนนี้เนี่ยไปมีผล smoke มาแต่ไหนตั้งเยอะแยะมากมายทุกคนมีทั้ง2ผลเลยและเรานะครับก็ได้ผล smoke มานะครับในราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะผมจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้แล้วกันเป็น2ผลนะฮะต่อมาเนี่ยตอนนี้เซิร์ฟกำลัง ping ๆนะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าเขาทิ้งผลตอนไหนนะผมก็เลยทำการรีบลงไปเก็บแต่ดูเหมือนว่าเราจะเก็บไม่ได้นะครับทุกคนแต่สุดท้ายมันก็เก็บได้นะครับและนี่ก็เป็นผล spin นะครับทุกคนราคาก็ตามนี้เลยนะตอนนี้เนี่ยเราได้กี่ผลแล้วก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ใกล้จะถึง 10 โมงของอีกวันหนึ่งแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 9 นาฬิกาแล้วนะทุกคนตัดกลับมานะครับผมต้องการ Pls Fruits กับ ID หลักของผมนะครับซึ่ง ID หลักผมก็ใจดีนะครับสุ่มได้ผล Ghost นะครับเป็นผลที่แพงมากๆนะครับทุกคนในการสุ่มครั้งนี้ซึ่งผมก็ได้โยนให้ newbie ของผมนะบอกเลยว่าครั้งนี้ไม่ผิดกฎนะจ๊ะเพราะว่าผมก็ Pls Fruits เหมือนเดิมนะฮะเราก็ได้ผล Ghost มานะครับทุกคนและทุกคนมาดูรอบนี้นะครับผมเพิ่งเข้าเกมหมาดๆครับวิ่งออกมาเนี่ยก็เจอคนยืนอยู่ตรงจุดสุ่มผลนะฮะผมได้ทำการกด Pls Fruits ไปนะแล้วเขาก็ได้ถือผล diamond มาให้ผมเว้ยทุกคนหลังจากนั้นเขาก็ drop ให้ผมนะครับซึ่งผมตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยเอาเป็นว่าตอนนี้เราได้ผล diamond นะในราคา 600,000 เบลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถือว่าเป็นผลที่โอเคนะครับสำหรับผล diamond จะ diamond ทำไมเนี่ย diamond นะฮะทุกคนโอเคนะครับก็ตอนนี้ถึงเวลา 10 โมงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หมดเวลาในการหาแล้วนะทุกคนก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มการหาต่อไปเรื่อยๆแหละแต่ไม่มีใคร Pls Fruits แล้วก็ให้ผลกับผมเลยนะมันไม่มีเลยอ่ะก็ว่ามันก็ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับที่ผมตามหาซึ่งอาจจะมีแบบว่าบางเวลาผมก็อู้งานไปเล่นเกมบ้างอะไรเงี้ยนะแล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับช่องของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสามารถสมัครได้ตั้งแต่35 บาทเป็นต้นไปเลยนะคนเข้ามาเป็น FC ตัวน้อยหรือว่าเป็นอะไรต่างๆก็ได้หมดเลยนะทุกคนส่วนใครที่สมัครมาเนี่ยนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอต่างๆก่อนใครเพื่อนนะครับแล้วก็เบื้องหลังต่างๆนะครับหรือว่าคลิป vlog อะไรประมาณนี้นะครับที่ผมจะถ่ายแบบว่า vlog ไปนั่นมานี่นะครับหรือว่าคลิปเล่าเรื่องนะครับที่ผมกำลังทำอยู่นะครับยกตัวอย่างเลยนะครับคลิปรอดอเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูคลิปตัวอย่างก่อนนะครับเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมได้ทำการโพสต์ไปในชุมชนนะครับว่าผมเพิ่งกลับจากการฝึกรอดอมานะฮะมีใครอยากจะดูไหมซึ่งผลโหวตก็น่าภูมิใจมากครับมีตั้ง 22 คนแต่ไม่เป็นไรครับคนอยากดูก็ถึง 68% เลยทีเดียวโอเคครับงั้นเอาเป็นว่าใครที่พลัดหลงมาจากไหนไม่รู้แล้วมาเจอคลิปนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอไลค์จากทุกๆคนก่อนนะขอคนละ1ไลค์ก่อนเลยด่วนๆเลยเร็วๆรีบกดเลยทุกคนกดกันแล้วใช่ไหมฮะโอเคผมเชื่อว่าทุกคนกดกันแล้วและเนื้อหาในคลิปต่อไปนี้เนี่ยที่เราจะพูดถึงมันอาจจะมีคำหยาบคายหรือว่าเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะฮะท่านผู้ชมที่อายุไม่ถึง18 ปีเนี่ยควรใส่หูฟังนะครับไม่งั้นแม่มึงตบแน่เอาละครับถ้าพร้อมแล้วก็เราไปเริ่มกันเลย อันนี้ก็แค่ตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้นะครับทุกคน ซึ่งก็ใครอยากจะดูเนี่ยก็กดสมัครมาได้เลยนะ เริ่มต้นที่ 35 บาทนะครับทุกคน ตอนนี้คลิปกำลังทำนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแจกไก่ตัน
ทุกคน
กิจกรรม PVP อะไรมากมายนะครับทุกคนที่รอทุกคนอยู่ขอแค่ทุกคนสมัครนะครับ ผมก็จะมาจัดกิจกรรมให้ทุกคนเลยครับ โอเคก็วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะลงให้เร็วกว่านี้นะ วันนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ